สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์
นี่ จ๋าอาเป้เอกกี้กับหนูดาว
ปากค่ะ
ค่
ครับ
เนี่ยฟังอยู่นะเนี่ยหนูเอดีมากเลยที่บอกว่าค้นเราพลาดก้าวเดียวเนี่ยชีวิตก็ไปเลยใช่ไหมตอนหนูหนุ่มๆใช่ไหม
ะ โอ
ใช่ครับ
ใช่
อืม
เนี่ยอาจารย์วิโรจน์ก็พลาดแบบว่าแทบจะเอาชีวิตไม่รอดเลยนะแบบว่า
นี่ไง
ยังไงคะ
อยากจะเสียผู้ใหญ่เลย
ค่ะ
โชคดีมากที่กาแฟถั่งเช่าช่วยฉันไหว
ยังไงครับ อ๋อ
นี่
แล้วเราช่วยยังไงมันมี
อย่างนี้นี่เอง
story
ครับ
เล่ามาค่ะ
นะ story อาจารย์วิโรจน์ก็คืออย่างนี้ว่าอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเป็นคนกินน้ำชาก่อนเพราะว่าโตกับอาม่ากับหมาม้ามาแต่พอตอนหลังไปทำทัวร์ไงลูกทัวร์ก็พาไปกินกาแฟไปประเทศไหนเมืองไหนลูกทัวร์กินแต่กาแฟซื้อเลี้ยงด้วยนะ
อ่า อ่า
กินไปแกติดเลยพอติดเสร็จปั๊บก็เราก็กินหวานกินอะไรนะกินหวานกินมัน
เออ
อ่า
โอ้นี่หนูเป้เด็กๆเนี่ยหนูดาวเด็กๆเนี่ยหนู
อืม
จ้า
เคยเห็นไหมไอ้น้ำตาลก้อนสี่เหลี่ยมอย่างนั้นอะ
เห็นใช่
เปาะเปาะเปาะ
อุ๊ย
นั่นแหละอาจารย์ว่า
หยอดไปเลย
ใส่6ก้อน
หกก้อนเลยเหรอ
อุ้ย
นั่นแหละใส่6ก้อนแล้วก็
โอ้หวานหนัก
อาจารย์
ตักครีม6ช้อน
มาก โอ้ย
เนี่ยกินอย่างเงี้ยกินมาเป็น10 ปีจนกระทั่งว่าเอ๊ะอยู่ดีๆเราเดินอ่ะเราแต่ทำทัวร์ต้องเดินใช่ไหมลูก
ครับ
ค่ะ
ก็เดินเริ่มอุ้ยอ้ายละแล้วก็น้ำหนักเริ่มขึ้นละไปร้องงิ้วนะชุดงิ้วเริ่มครับละ
อ๋อ อ่า
อ๋อกลางคืนเริ่มนอนไม่หลับละมีวันตื่นมาปุ๊บเอ้ยตายละเราอยู่ประเทศอะไรอ่ะถูกลักพาตัวเปล่า
อืม อุ๊ย อาจารย์
มันเริ่มงงกลางคืนไม่ค่อยหลับ
อาจารย์หนักแล้วนะเนี่ย
เบลอเบลอ
ละลูกฉี่ลูกฉี่ลูกฉี่กลางวันก็หงุดหงิดสิใช่ไหมลูก
อืม
ครับ
ค่ะคุณแม่
พอลูกสิแล้วคราวนี้ลูกทัวร์ไทยอ่ะคนไทยนี่ขี้อ้อนนะเราก็ต้องแบบ
อืม
service สุดฤทธิ์ใช่ไหมต้องมี service mind คนทำทัวร์ใช่ไหม
ค่ะ
service ไป service มาฉันจะบ้าตายเพราะไม่ได้นอนใช่ไหมก็จะแบบ
อ่า
จะวีนเหวี่ยงใส่ลูกทัวร์แล้วล่ะจะขึ้น
อ่า
อืม
ไอขึ้นอีเสียผู้ใหญ่แล้วเนาะ
ไม่ได้นะ
จ้ะ
โอ้ไม่ได้พอไม่ได้เสร็จปั๊บก็ไม่ได้ละก็ไปตรวจเลยพอไปตรวจเสร็จปั๊บก็ว่าอาจารย์น้ำตาลปรี๊ดคอเลสเตอรอลปรี๊ด
โอ
อ๋อฉันรู้สาเหตุละอาจารย์วุฒิกลับมาถึงว่าประกาศเลยว่าไม่ออกทัวร์ไม่มาออกทีวีด้วย
้ อืม
เดี๋ยวมาโดนเดี๋ยวฉันมาวีนใส่เป้เต็มใส่ไอ้ดาวเนี่ยนะ <laughs> ไม่ได้นะพอเสร็จปั๊บเนี่ยก็ทำไง
อาจารย์ ค่ะ
กาแฟก็ต้องหักดิบไม่กินอู้แต่หนูกลายเป็นซอมบี้เลยเป็นผีดิบจีน่ะเดือนเดียว
โอ้ยสงสาร
<laughs> ไม่มีชีวิตไม่มีชีวาเลยนะโอ้ชีวิตวิโรจน์ ตั้งวาณิชย์หายไปเลยเป็นอีอะไรก็ไม่รู้
เออ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับโชคดีที่อาจารย์วิโรจน์เป็นคนนั่งสมาธิ
อืม
อืม
พอเสร็จปั๊บก็นั่งสมาธิปั๊บอุ๊ยหนูลูกปัญญาเกิดนะ
ครับ
ก็บอกว่าเอ๊ะถั่งเช่าเนี่ยเราอยู่กับถั่งเช่ามานานทำไมเราไม่ต่อยอดถั่งเช่าออกไป
อืม
อืม
ก็เลยเข้าไปในออฟฟิศเลยอาตีอาหมวยมาประชุมเดี๋ยวนี้ ลูกเราไปต่อนี่นะไปต่อยอดถั่งเช่าเลยนะให้เป็นกาแฟถั่งเช่าที่หวานไม่มีน้ำตาลมันไม่มีคอเลสเตอรอล
นี่
เราก็ต้องใส่ไอสารสกัดถั่งเช่าลงไปด้วยนะ
ครับ
นี่หนูเชื่อไหม3ข้อนี้นะให้การบ้านเป็น2-3ข้อเนี่ยทำเป็นปี
อื
เดี๋ยวก็ต้องขับเข้าไปชิมขับเข้าไปชิมในที่สุดแล้วประมาณปีหนึ่งผ่านไปละก็คลอดออกมาอู้ดีใจมากกาแฟตัวนี้เนี่ยลูกฉันเลยนะก็
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
คลอดมาจากไอเดียของฉัน
นี่
พอเสร็จปั๊บกินก็ไปอุ้ยหอมหวานอาราบิก้ากับโรบัสต้า
อืม อ่า
แล้วก็หวานชื่นใจไม่มีน้ำตาล
ครับ
มันแบบอยากหลานล้าเลยแหละนะแต่ไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ยังมีประโยชน์อีกด้วยคือมีถั่งเช่าอีกด้วยก็กินไปประมาณ
อืม
3-4 เดือนเสร็จปั๊บก็เดินไปตรวจใหม่เอาเลือดชั่วๆไปตรวจอีกทีนึง
ค่ะ
พอตรวจเสร็จปั๊บในที่สุดดีมากอาจารย์นะครับน้ำตาลปกติละคอเลสเตอรอลปกติละเสร็จปั๊บประกาศออกทัวร์เลย
เออ อารมณ์ดี
เราลำดีครั้งนี้ทำงานได้ละออกทัวร์ได้
ครับ
อืม
ละมาช่องวันได้ละฉันไม่มาทลายกล้องละอะไรประมาณนั้น
ค่ะ อ่า
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็กำลังมีความสุขมากไปโน่นไปนี่นี่แดงไปพุทธคยามา
นี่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 เออ
แล้วก็ไปบาหลีไปโน่นไปนี่ไปสวนเสือนะครับกำลังกลับจากอียิปต์มาเลย2 อีเลยนะกลับจากอียิปต์มาปุ๊บอีโรคระบาดมาเลย
โอ้ย
นึกออกมา2อีมาเลย
นึกออกจ้า
ใช่ใช
ก็ต้องเราก็ต้องอยู่บ้านพออยู่บ้านเสร็จปุ๊บออกกำลังกายค่ะออกง่ายๆเนาะเนี่ยคือโยคะนี่คือโยคะ
่ อืม
โอ้โห
ง่ายๆนะครับ
อืม
แล้วก็มีกาแฟเป็นเพื่อนนั่งสมาธินะครับ
ค่ะ
นี่แหละก็คือชีวิตดีๆของอาจารย์วิโรจน์นะครับผมแล้วไหนๆวันนี้เนี่ยใครที่มีปัญหาอายุเท่านี้แล้วแล้วอยากจะขับรถไปไหนมาไหนได้กินอะไรได้อย่างอาจารย์วิโรจน์นะครับแล้วก็มีปัญหากับเรื่องน้ำตาลกับเรื่องคอเลสเตอรอลหันมากินกาแฟถั่งเช่าอาจารย์วิโรจน์เลยเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ครับ